เอาละฮะ มีหลายๆคนเขาถามผมว่าเกมInfinite Stratos VC นั้นต้องปิดเน็ตทุกครั้งที่เข้าเกมไหม ผมขอตอบอย่างมั่นใจนะครับว่าปิด โอเคครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวในตัวเกมกัน อย่างแรกเลย สเต็ปเดิม Open Network Network ปิดอินเทอร์เน็ตซะ ถ้าอยากจะเล่นนะ โอเค กดออกไป ปิดเรียบร้อย Serial Code เปิดเอาไว้ แล้วก็เปิด Infinite Stratos VC รอสักแพ็ค
プロジェクト YNP。
เดี๋ยวเบาเสียงแป๊บ โอเค 20 พอ เนี่ย หาเพลงยังไม่เจอสักที เพลงอะไรก็ไม่รู้นะ 3 TKD S 6 3 N 8 PL M ZA C N Enter ผมสำรวจมาแล้วครับว่าการใช้จอยกับใช้คีย์บอร์ดเล่นเนี่ย อันไหนมันดีกว่ากัน ขอสรุปเลยแล้วกันว่าคีย์บอร์ด <laughs> เพราะว่าจอยแม่งต้องกดปุ๊บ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 กดมั่วๆก็เลยไม่รู้ปุ่มสักเท่าไหร่ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการควบคุมปุ่มด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกเป็น step step ไป โอเค เล่นได้ Enter ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าใช้เมาส์ไม่ได้จริงๆ เกมนี้เนี่ย ฟังเสียงเมาส์ผมนะ กดไม่ได้เลยใช้คีย์บอร์ดนะ ผมเข้าล็อบบี้ไม่ได้อะเข้าไงล็อบบี้อะอันนี้น่าจะเป็นอะไรไม่รู้ได้มา3อย่างนะ นี่เดี๋ยวผมจะ replay ให้ดู เล่นไม่รู้จะเล่นอะไรคู่ไหนแล้วฮะ โอเคนะวันนี้เราก็จะมาทัวร์นาเมนต์กัน รอนะครับ ทัวร์นาเมนต์ผมขอเล่น ชิโนโฮกิแล้วกันนะ อาคาซึบากิ
お前を倒す。
โอเค
僕は強敵だよ。
ลูกศรคือเคลื่อนย้ายนะครับ ใช้ลูกศรขวามือ โอเค A A ไม่กดกดอะไรไม่ได้นะโอเค บนคีย์บอร์ดนะอันนี้ผมสอนบนคีย์บอร์ดอยู่ A กดอะไรไม่ได้กดตัว S S ยิง D D ใช้ท่านะครับเป็นคล้ายๆท่าไม้ตาย นี่เป็นไงล่ะ W W คือรับเป้าหมายเหรอ ใช่ปะไม่ใช่ไม่น่าใช่อุ้ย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  ต่อไป X X เป็นการฟันใช่ไหม โอเค X เป็นการฟันนะครับ C C บล็อกบล็อกเหรอเฮ้ย บล็อกเหรอวะ ตายซะพูดมาก <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกตัว V เอ้ยตัว C จะบล็อกนะครับ โอเค เลเวล3ยัง อันนี้อยู่ที่เลเวล3อยู่ เราเจอกับลอร่า
私に勝てると思っているのか。
โบเดวิส นะ มาลองกดตัว C กดตัว C ดูก่อน โดนยิงหนึ่งทีผมนี่เจ็บเลย กด C ไม่รู้ว่าเป็นไรนะฮะยิงยิงยิงนู่นสิ โอเค อย่าแพ้อย่าแพ้ อย่าแพ้อิจิกะคือรางวัล <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอ้ เจอบาเรียกันเอาไหมฮะ
私は負けるわけにはいかんのだ。
อุ้ยเอเนจีจะหมดชิบหายแล้วแพ้แน่ แพ้แน่ โอ้โหรอดเหลือ16อะ เอเนจีเหลือ16อะไปได้ไงอะ ตายเถอะได้ของเพิ่ม2ชิ้นนะครับ โอเค ทุกคนลองไปเล่นได้นะตัว S เป็นการยิงตัว D เป็นอาวุธหลักน่าจะใช่นะ คล้ายๆทางไม่ตายเนี่ยฮะอุ้ยหลินหลินใจเย็นหลิน spacebar spacebar คืออะไรเดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยวก็สิหลิน อันนี้พวกนี้กดไม่ได้C กดไม่ได้กดได้แต่ X ไปนึง เดี๋ยวเดี๋ยว ตายซะหลิน โอ้โหร้องซะดังเลย
良い感じだ。
นี่ถ้าเล่นแบบออนไลน์ได้ถือเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก
切られたいのか。
เซซิเลียเอาค้อนไม่มีอะไรให้เอาค้อน <laughs> เอาคอสนั่นเองฮะ อย่าเรียกชื่อเขาผิดนะอุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเซซิเลียเป็น ระยะยิงไกลนะครับเราระยะประชิดน่าจะได้เปรียบ น่าจะได้เปรียบนะ
大丈夫だ。
เนี่ยตื่นลุกพร้อมกันด้วย เอาอะไรมากเราเอาอะไรมากเราเอาอะไรมากเรา เอาบัว เดี๋ยว มันมีค่าพลังบอกนะฮะ left นั่นคือซ้าย center คือ ปืน เป็นปืนฮะ right นี่คืออาวุธทางขวา ที่ center นี่คืออาวุธหลักเอ้ยอาวุธท่าไม้ตายแน่เลยผมรู้สึกนะน่าจะใช่ เนี่ย มันง่ายขนาดนี้ไม่มีแบบยากเลยเหรอ ห้าวอิจิกะ โมริมุระอิจิกะ
答えろ。
เนี่ยอยากได้เพลงนี้มากเลยอะเพลงเริ่มแรกที่ใส่โค้ดอะ หาไม่เจอ เบียฟูชิกิกับ อาคาซาบกินี่คล้ายๆกันนะฮะ ลงไปหนึ่งทีซะ โอเคเริ่ม จับทางถูกแล้ว เปียงเปียงเปียง ยิงยิงซ้ำยิงซ้ำยิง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  ชาร์จเอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วต้องจบจากเท่ๆ
修行の成果だ。
อะไรเดสลี ถ้าใครรู้จากเพลงนี้ก็ ส่งมาให้ผมด้วยแล้วกันนะ <laughs> อยากฟังเหลือเกินบังเอิญของพี่ จะ อะไรอะ อะไรอะ direction เหรอ อ๋อเครดิตฟิน <laughs> ถึงกับฟิน normal or high รู้สึกจะมีการปรับระดับขึ้น โอ้โห easy normal hard ลาวัน 3 ไฟเอา 3 แล้วกันนะครับ save save อะไรอะ replay save ไปสิ การแข่งขันมี3 stage อยากเข้าล็อบบี้ได้ปะ เข้าไม่ได้อยู่ดีครับ ไหนลองทัวร์นาเมนต์เราเอาไปแล้วใช่ปะ มีแค่2อย่างเองทัวร์นาเมนต์กับ พาไอแพลสติก ผมจะมาทดสอบ2ตัวแล้วกันนะ อาคาซึบากิทดสอบไปแล้ว ผมจะลอง ไหนถ้ากด random ไม่จะได้ตัวไหนวะเนี่ย ขอใช้ ห่วงหลินอินดีไหมเนี่ย ลอล่าเก่งเกินไม่เอา ชาวรอตนี่แหละ แม่ น่ารัก เฮ้เฮ้เฮ้ คาวาอี้ อาวุธทางซ้ายคือยิงปืน อาวุธ center คือปืนใหญ่อาร์เซนอลไม่ใช่ ยิงยิงยิง ตัวซีไม่รู้ช่างแม่ง อุ้ยอะไรวะ เฮ้ยกากมากอะกากมากอะ ตัวละครกากหรือว่าเรากากเองวะ เดี๋ยว 10 บาทยังพลาดท่า เฮ้ยอะไรวะช่างแม่งเถอะ อ๋อลาวทูอ๋อแข่ง2รอบนะฮะ ไม่เป็นไรยังมีโอกาสแก้ตัวอยู่ อุ้ย มันเอาไว้ระยะไกลอ่ะ ชิบหายแล้วบล็อกก็ตรงไหน เฮ้ยท่าเมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยว ไอ้ปืนนี้ใช้แล้วต้องอยู่นิ่งๆเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้ ไม่โดนอ่ะ สอยให้มันร่วงสอยมันร่วงนั่นแหละเยี่ยม เฮ้ยอะไรอะชิบหายเปลี่ยนโหมดได้เฮ้ยเปลี่ยนโหมดไงเดี๋ยว เฮ้ยไม่รู้อะเดี๋ยวเราเปลี่ยนโหมดได้ไหม ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยว โอ้โหโอ้โหอุ้ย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 เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ย มันเปลี่ยนโหมดได้ด้วยเมื่อกี้เนี้ยเป็นอะไรที่แบบ เดี๋ยว80ชิบหายละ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  อุ้ยโอ้ย โดนบ่โดนบ่ ชิบหายแพ้แน่เลย เฮ้ยเปลี่ยนโหมดไงอะ โอ้แพ้ Lose a battle เซ็งไก่ คอนตินาว ไม่เอา เป็นที่แบบอึ้งเลยอะพี่นี่อึ้งเลยยง อันนี้เราจะมา ดูโฮกิอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันเปลี่ยนร่างได้ไงวะ เมื่อกี้นี้เราเกือบแพ้ไข่นะลอล่าปะ เรามาสู้กับลอล่า
今度は切られたいのか？
เอาสิเอาสิ เยี่ย ตัวอะไรวะแปลงร่างเดี๋ยวลอล่า เราขอสำรวจก่อนเฮ้ย เดี๋ยวยิงไกลกันไปละ มันบล็อกได้อ่ะ เดี๋ยวมึงใช้พลังแค่2ได้เลยนะ อ๋อตัว Z นี่คือปรับระดับความสูงนะครับโอเคตัว Z เข้าใจเข้าใจเป็นการเรียนรู้นิดนึง เดี๋ยว ยิง ไอเกมพวกนี้มันต้องใช้ความคิดด้วย ไม่ใช่เราปรับระดับ hard ด้วยไง เดี๋ยวลง ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเราบล็อกได้เราบล็อกได้ตลอด แล้ว เฮ้ยโหดว่ะ ชิบหายแล้ว ลาวทู ไฟ พี่นี่อึ้งเลยยง โอ้โหเอ้ยนี่มันโกงอ่ะโอ้ ไอ้บ้าเอ้ยดู พลังงานมันยังไม่ลดเลย เดี๋ยว อย่าเพิ่งล้ม โฮกิจัง โอ้โหเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย มันดีแต่บล็อกดูอ่ะเลือดมันไม่ลดเลย โอ้ no เฮ้ยปรับระดับ hard มันเก่งเกินไปแล้วอ่ะ เก่งเกินบอทอ่ะ <laughs> เก่งเกินบอทอ่ะ เดี๋ยวถ้าเราเอาอิจิกะเล่นลอร่าน่าจะอ่อนมือให้เรา
とっとと来い。
เชื่อผมดิ เอามาแข่งตอนกลางคืนยังมีคนดูอีก ผมโน่ผมเล่นนิ่งๆอยู่ในนี่อ่ะ Invision Boot อีจ้ะ เจีย โดนสิครับ สูสีสูสี ผมบอกแล้วมันจะหวั่นไหวลอล่า ไม่ใช่เรามี Invision Boost ด้วยไงทำให้การเคลื่อนไหวของเราเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวอยู่ไหนอ่ะอยู่ด้านบนอยู่ด้านบนเหรออยู่ด้านบนเหรอลงลงลงให้ไวลงให้ไวInvision Boost อ้า ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ตายสิตายสิลอร่า พาท่าซะแล้วสิ แพ้ผู้หญิงเนี่ยนะบ้าไปแล้ว ไม่ยอมเว้ย อ้ายกดมั่วๆแล้วตอนนี้เอ้ยเนี่ยถ้ามันติด ถ้ามันติด skill เราเนี่ยก็ได้เลยเนี่ย แต่ว่ามันไม่ติดอะสิ เดี๋ยว Emission Boost Emission Boost กับหาประชิดตัวไม่ติด อ้าไอ้บ้าเอ้ย ยิงไปยิงฟัน เฮีย โอ้ยมัน เดี๋ยวมองไม่ทันมองไม่ทันปิ้ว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  เดี๋ยวดูพลังงานด้วย โอ้โห Emission Boost ยังแพ้อะ ไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยเดี๋ยว เราจะใช้ Emission Boost อีกครั้งหนึ่งแล้วกด X ไอ้บ้าเอ้ย เห็นว่าถ้าเรา ถ้าผมคิดว่านะจากความคิดผมเนี่ย ระยะประชิดใกล้ พออยู่ในระยะประชิดเนี่ยลอล่าก็จะสู้ลอล่าก็จะสู้ไม่ได้ เนี่ยเราเล่น ลอล่า
了解した。
สู้กับ เซซิเลียเอาคอน
行きますよ。
<laughs> เอาคอน
所詮貴様も有象無象の一つでしかない。
เอาคอสนะฮะ
戦えることを光栄に思いなさい。
โอเค ลาวัน บ้าเอ้ยเปิดก่อนเลยเหรอ นี่แน่นี่แน่ บล็อก บล็อกโอ้โหพลังงานหมดไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยแพ้ไปหนึ่งรอบไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยว จับไม่ต้องเลยเนี่ย จับโดนแล้วจับโดนแล้วโดนสิโดนสิ โดนสิจ้าโดนสิจ้าโดนสิจ้า ตอนนี้เราต้องไม่แพ้ ตอนนี้เราต้องไม่แพ้ โอเคเดี๋ยวลบกันลบกันลบกัน บล็อกได้บล็อกได้ครับบล็อกได้ เส้นใยไม่ถึง บ้าเอ้ย เฮ้ยเอาสิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิง นี่ตายตายสิ ตาย เส้นใยเส้นใยเส้นใยใยแมงมุม อย่าอยู่นิ่งดิอย่าอยู่นิ่ง อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งบล็อกบล็อกบล็อกเอาให้ได้ โดนโดนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เส้นใยเส้นใยอุ้ยชนะจ้า
精進しろ。
ลอร่าเป็นอะไรที่แบบโกงมาก เอ้ยวาน โอเคลอล่า เราน่าจะประสานงานกันได้นะ เดี๋ยวเราต้องทำให้เครื่องมันช็อตก่อนโดยการชักเส้นใย มัน เอ้ยเดี๋ยว กันไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวทิ้งระยะห่าง ปิ้วปิ้วเป้าปิ้วเป้า ผมว่าลอล่าเนี่ยต้องเป็นตัวที่แบบต้องอยู่กับที่ให้มากที่สุดเพื่อการตั้งสมาธิในการ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยอ้าย โอ้แพ้ ปรับเป็น hard กันอย่างนี้นี่เอง ก็สำหรับการรีวิวตัวเกมInfinite Stratos VC ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นก็เอาไปเล่นได้นะ อย่างที่ผมบอกไปตัว S คือ คล้ายๆอาวุธหลักนะครับ ตัว D คล้ายๆท่าไม้ตาย หรือว่าลองจากท่าไม้ตายนั่นเอง ตัว X ตัว S เอ้ยตัว X นะครับ ก็เป็นแบบ ยังไงดี ตัว X เหรอ น่าจะเป็นแบบยิงปืนนะ แบบว่าเข้าไปชิดตัวแล้วมันจะ ติดเขาจะติดสตันเราได้ง่ายมากกว่า นะตัว C ไม่รู้แต่ตัว Z นี่คือบินขึ้นบินลงได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะถ้าชอบกดถูกใจนะครับถ้าเป็นกำลังใจกด Subscribe ด้านล่างปุ่มสีแดงเลยนะ กดไปเลยนะ ถ้ามี สอบถามก็ใต้คลิป ได้ครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้เดี๋ยวผมจะอ่านแล้วถ้าแก้ได้ผมก็จะตอบกลับไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมไป กดถูกใจเพจ Facebook Jcop TV Gaming นะฮะโอเคครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นอนฝันดีนะครับ บ๊ายบาย ลิ้นบ๊ายบาย